สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะสำหรับคนรอรักเก่านะคะว่ารักเก่าจะกลับมาไหมในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ความคิดความรู้สึกนะคะ สถานการณ์ต่างๆ สิ่งที่เขาอยากจะบอกและแยกย่อย ราศีคนรักเก่าของชาวเมถุนอีก 12 ราศีนะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเคสถานการณ์ความรักของชาวเมถุน คนรอรักเก่าเป็นยังไงบ้าง Magician Page of Swords King of Pentacles 6ไม้เท้านะคะโอ้ Hangman ชาวนะคะธาตุลมอาจจะหมายถึงตัวคุณเองนะคะชาวธาตุดินนะคะค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณ หรือความคิดหรือความรู้สึกของคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ กุมเมถุนตุลนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ จากสถานการณ์จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนตัวคุณเนี่ยจะก้าวข้ามผ่านการรอไปได้ส่วนหนึ่งแล้วนะ เริ่มที่จะ move on ได้ละ เริ่มที่จะอยู่ตัวละ เริ่มจะชินกับมันแล้ว เริ่มที่จะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างแล้วนะคะ แต่แค่มีแฮงแมนมาสะกิดขาอยู่นิดนึง เท่านั้นเอง เตะตัดขาอยู่นิดเดียวนะคะ ก็คือว่า อดีตหรืออะไรบางอย่างที่มันยังค้างอยู่ในความคิดของเราเนี่ย อยู่ในหัวของเราเนี่ยนะคะ แฮงแมนตรงเนี้ยนะ ในหัวตรงเนี้ย มันยังนิ่งอยู่ มันไม่โลดเล่นไปตามจิตวิญญาณหรือความรู้สึกของคุณที่มันจะไปข้างหน้า นะคะ แต่ความคิดมันดิ่งดิ่งอยู่ที่เดิม ดิ่งอยู่ที่เดิม มันไม่ไปข้างหน้าเหมือนความรู้สึก หรือจิตวิญญาณของคุณนะคะ แล้วคนรักเก่าล่ะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง Empress โอ้โห Death The Moon โอ้โห ไม่ค่อยดีเลยค่ะ ไม่ค่อยโอเคเลยนะคะ ด้านของเขานะคะ เพิ่งเริ่มที่จะจบความสัมพันธ์นะคะ เลิกลากับใครสักคน ผิดหวังในความรักหรือรู้สึกว่าหดหู่ ผิดหวังในคนรัก ผิดหวังในความสัมพันธ์นะคะ เหงา โดดเดี่ยว ไม่มีใครเข้าใจ อกหักมันเป็นอย่างนี้หรือ เหงามันเป็นอย่างนี้เหรอผิดหวังมันเป็นอย่างนี้หรือนะคะ The Fool แต่เขาก็ move on ได้เร็ว นะคะ ไม่จมนานนะ ไม่จมนานนะคะ move on ฟื้นตัวได้เร็วหลังจากนั้นเขา เหมือนรู้ทันอารมณ์ตัวเองนะคะ ก็กลายเป็น The Fool คือ เริ่มต้น move on เริ่มต้นชีวิตใหม่ ก้าวต่อนะคะ แล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะในเดือนนี้ คิดอยากกลับมาบ้างไหม ยังไง รู้สึกยังไง ส่องอยู่นี่นะ King of Cup ส่องอยู่แบบแอบๆด้วยนะ สี่ไม้เท้าคิดถึงความสัมพันธ์นะคะ ที่เรามีด้วยกัน หรือช่วงเวลาดีๆที่คุณกับเขามีร่วมกันนะคะ เขาอยากกลับมาไหม มองว่าเขาคิดถึงและเขาส่องอยู่เรื่อยๆ แต่เขาไม่แสดงออกมา ไม่ได้แสดง ไม่ได้โพสต์โชว์โน่นนั่นนี่ ให้เห็นว่า ฉันยังคิดถึงเธอนะ คือมันเก็บเอาไว้ข้างใน เก็บไว้กับตัวเองนะคะ เขาคงยังไม่กล้าที่จะกลับมามากกว่า คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Chariot 6ถ้วย อยากกลับไป ยังรักอยู่ตัดไม่ขาด ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้อยากให้กลับมา ถ้าเป็นไปได้อยากกลับไป ก็ปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ว่ายังรักเขาอยู่ มันตีอยู่ข้างในลึกๆเนี่ย อยู่ในความคิด สับสนไปหมด สรุปว่าเราต้องรักเราต้อง move on เราต้องไปข้างหน้า หรือวนกลับไปดี นะคะ ในท้ายที่สุด จิตวิญญาณและความรู้สึกกับความคิดมันตีกัน ต่อไปค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ 7ถ้วย คิดถึงนะคะ แต่ยังลังเลที่จะกลับมานี่ Nine of Cups คิดจะกลับแต่ยังลังเลอยู่ เป็นช่วงเดือนที่เขายังลังเลนะคะ คิดหลากหลาย คิดเยอะ คิดแยะ คิดนั่น คิดนี่ ว่าคุณยังไง คุณจะคิดยังไง คุณรู้สึกยังไง ถ้ากลับไป คุณจะรู้สึกยังไง มันจะเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย ก็คิดเยอะนะคะ เป็นช่วงของการคิด แต่ถามว่าอยากกลับหรือเปล่า ก็มองว่าอยากกลับแหละ แต่แค่ยังไม่มี action หรือการแสดงออกใดๆ ต่อไป บทสรุป สี่เหรียญ การยึดติดนะคะ ปล่อยวาง Hermit อยู่ในโลกของตัวเอง The Star มีความหวังเสมอไม่ว่ากับชีวิตเก่าหรือชีวิตใหม่ก็ตาม นะคะ 5ถ้วย มีสิ่งใหม่ๆ เข้ามาแล้ว การเริ่มต้นใหม่เข้ามาแล้วแต่เหมือนความคิดของเรายังโฟกัสอยู่กับ เรื่องเก่าๆที่ผ่านมา คิดมาก นะคะ มีคนเข้ามาด้วย มีความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ เป็นตัวเลือกให้กับคุณ แต่คุณยังจมอยู่ ดำดิ่งอยู่ใต้น้ำ ใต้ความรู้สึกหรือ อยู่กับ จิตใต้สำนึกที่ บางทีเราคิดว่า คือจิตสำนึกเราในบางคนน่ะคิดว่า ไม่ได้รอแล้วหรือรู้สึกว่า move on ได้แล้ว แต่ใต้สำนึกอะ มันยังมีความรู้สึกเหล่านั้นอยู่ ความรู้สึกรักความรู้สึกรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังอยู่ จิตใต้สำนึกมันจะเป็นส่วนที่เราไม่รู้ตัวนะคะ มันจะโผล่มาในช่วงที่เราไม่รู้ตัว เช่น ละเมอ เมามากๆ แล้วก็พูด นั่นแหละ พูดเยอะๆ นั่นแหละ เป็นต้น แค่ความรักระหว่างคุณกับเขามันไม่มากพอนะ มันจะเป็นความรักหรือเคมิสทรี เคมี แรงดึงดูดและหลายๆอย่างนะคะ มันค่อนข้างที่จะเฟดไปนะคะ ด้วยที่ว่าเขาไปมีความรักครั้งใหม่ด้วย ตรงนั้นแล้วก็เลิกกันไปนะคะ มันเป็นช่องว่างช่องโหว่ที่ทำให้เขาได้นึกถึงเรา แต่ในส่วนของความรู้สึกอะที่มันจะเข้มข้นเหมือนเดิมไหม มันไม่ได้เข้มข้นเหมือนเดิม นะคะ รักแท้ คุณจะได้เจอรักแท้ หรือคุณจะอยู่กับ อดีต มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะเลือกหรือตัดสินใจนะคะ สิ่งที่มันจะทำให้ เหมือนคุณได้เจอกับความรักที่มันจะปลอดภัยอะ ความรักที่มัน ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องทำให้เรารู้สึกแบบ เครียด มันเป็นความรักที่ชิลๆ สบายๆ มันกำลังจะเข้ามานะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่ง แต่ไม่ใช่ว่าคนที่เข้ามาคนนี้เลยไม่ได้ confirm ว่าเป็นอย่างนั้น แต่มองว่าเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ ต่อไป 12 ราศี ราศีไหน จะวนกลับมาบ้างหรือไพ่ต้องการจะสื่ออะไรนะคะ เริ่มต้นที่เมษนะคะ เมษกลับมาไหมคะ โอ้ 5 ดาบ แฮงแมน โอ้ ไม่กลับแล้วแหละดูแล้ว ไม่กลับอะค่ะ หันหลัง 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 หันหลังตีกำแพง นะคะ ยังไม่คิดจะกลับมา พฤษภ กลับมาไหมคะ The Star สี่ถ้วย โอ้ โอ้ ปล่อยเขาไปเถอะ ถ้าลักษณะนี้นะคะ เขาจะติดต่อมานะคะ แบบที่คุณไม่คาดคิดหรอก แต่ติดต่อมา ถามว่าคาดหวังได้ไหมเรื่องความรักจากเขา คาดหวังไม่ได้ เพราะเขาดูเหมือนจะมีใครอยู่แล้ว บวกกับว่าไม่ได้มีใครแค่คนเดียวนะคะ เป็น third party ลันลาไปเรื่อยๆนะคะ มีคนคุยแล้วมีความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเพิ่มไปอีกนะคะ เนี่ย The Star เขาค่อนข้างจะแบบโปรยเสน่ห์ไปเรื่อยๆเลยนะคะ และคิดว่าจะมาโปรยเสน่ห์กับคุณในลักษณะของการหยั่งเชิงนะคะ ต่อไปเมถุน เมถุนกลับมาไหม 9 เหรียญ Tower The World Move on ค่ะ เขา move on เขาเดินหน้าแล้วนะคะ กรกฎ 5 ถ้วย Judgment Hierophant มีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะ สำหรับชาวกรกฎ ชาวกรกฎนะคะ ที่จะกลับมาหาชาวเมถุน มีเกณฑ์มีแนวโน้ม เพราะเขานึกถึงคิดถึงคุณ แต่จะกลับมาในลักษณะของ เพื่อนนะคะ ไม่ได้กลับมาแบบ ขอเป็นแฟนหรือคบกันเหมือนเดิมอะไรแบบนั้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันอยู่ มีความรู้สึกที่ห่วงใย เป็นห่วง เป็นใยอะไรแบบเนี้ย ในลักษณะของ มิตรภาพอะค่ะ นะคะ ที่ดีอะไรเงี้ย ต่อไป สิงห์ สิงห์กลับมาไหมคะ สามเหรียญ Tower กลับมาแบบผ่าน โอ้โห ไม่คาดคิดเลยแหละ กลับมาแบบที่คุณไม่คาดคิดเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ย เขาไม่ได้กลับมารัก หรือกลับมาแบบต้องการความรัก เหมือนจะกลับมาในเรื่องของธุระอะไรบางอย่าง เรื่องงานหรือเรื่องของความช่วยเหลือบางอย่างนะคะ ต่อไป กันย์กลับมาไหม สองดาบ Hangman Ace of Pentacles 9 ดาบ มีเกณฑ์ว่าเขาจะ ติดต่อมานะคะ แต่ติดต่อมาด้วยเรื่องเครียดเรื่องที่ไม่สบายใจ เรื่องที่เครียดเรื่องที่ไม่สบายใจ หรือไม่สบาย นะคะ มองว่าเป็นเรื่องเครียดแหละ ปัญหาต่างๆที่มันรุมเร้าหลายๆอย่างนะคะ จะทำให้เขารู้สึกว่า คือตอนแรกเขาว่าเขาจะไม่อะไรละ คือจะไม่แบบ วุ่นวายกับคุณ หรือว่าขอความช่วยเหลือหรือ อะไรใดๆกับคุณอะ แต่เขารู้สึกว่ามันไม่ไหวแหละ ก็อยากจะลองดู อยากจะลองดู ต่อไปตุล Ace of Swords สี่ถ้วย Strength โห ดุดันมากเลยอะ ตัดใจอย่างเดียวเลยอะ ตัดอย่างเดียวเลย เพราะว่าดูแบบ ดูเย็นชามากๆเลยนะคะ ยังไม่กลับมาค่ะ ยังไม่กลับ ต่อไป พิจิก สองไม้เท้า เจ็ดเหรียญ 10ไม้เท้า Hierophant 5ดาบ เขายังไม่กลับนะคะ เขายังดูสถานการณ์หลายๆอย่างอยู่ บวกกับว่าชีวิตของเขาตอนนี้หลายๆอย่างมันตึงมันเครียด มันปัญหาเยอะมากนะคะ ลำบากอะ เขายังไม่แบบไม่อยากจะคิดเรื่องของความรักอะไรมากมายอะนะคะ ต่อไป ธนู สองเหรียญ โอ้โห สองดาบ ลังเล ลังเลนะคะ เขาอะส่องคุณอยู่ อ้าว ส่องคุณอยู่ มีคนใหม่ที่กำลังคุยอยู่เหมือนกัน นะคะ แต่ก็ยังส่องคุณอยู่เหมือนกัน ถามว่ากลับมาไหม ยังไม่กลับค่ะ ถ้ากลับมาก็จะเป็นความรักสามเส้านะคะ ต่อไป มังกร Tower Empress 7ไม้เท้า The Moon ยังไม่กลับค่ะ มีเขาเรียกว่าคนรอบข้างนะ เพื่อนเขาเพื่อนคุณหรือว่า ปัจจัยรอบข้างต่างๆที่มันไม่อำนวยนะคะ ให้กลับมาบวกกับความ คิดความรู้สึกของเขาด้วยเหมือนกัน อารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะคะ 3ถ้วย เขาเลือกไปในเส้นทางของแบบการคุยไปเรื่อยเปื่อยอะ ถ้ากลับไปอะ กลับไปแล้วก็จะกลายเป็นคนคุยอะค่ะ คนคุยที่ไม่มีสถานะ ต่อไปกุมภ์ Nine of Cups โอ้โห 2ถ้วย 10 ดาบ 6ถ้วย มีเกณฑ์กลับมานะคะ รักมาก เจ็บมาก รักมาก ไปเจอคนใหม่ คือเลิกกันไปแล้วใช่ไหม ไปเจอคนใหม่ คนใหม่ก็เลิกเหมือนกัน เจ็บปวด นะคะ เจ็บปวดชอกช้ำ เรื่องความรัก ซบอก อยากกลับมาซบอกเรานะคะ ไม่รู้ไปไหนดี อีกอย่างหนึ่งใจเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ด้วยนั่นแหละ ต่อไปมีน 9 ดาบ Queen of Cups King of Wands The Sun โห กลับมาด้วยผลประโยชน์นะคะ เกณฑ์การกลับมามีค่ะ แต่เป็นลักษณะของผลประโยชน์นะคะ ผลประโยชน์ เพราะปัญหาที่เจอ ปัญหาที่เขาเจอความไม่สบายใจนะคะ คนใหม่มีไหม มีคุยค่ะ คุยเฉยๆ ไม่ได้มีสถานะเป็นแฟนหรือเป็นอะไรมากมาย เข้มข้นขนาดนั้น แต่ก็ ถ้ากลับไปก็เป็นตัวเลือกแล้วก็เป็นผลประโยชน์ที่เราอาจจะต้องช่วยเหลืออะไรบางอย่างเกี่ยวกับปัญหาที่เขาเจอมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค คลิปของชาวเมถุนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ